สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to NURSERYUS Channel นะคะ วันนี้นะคะเนิร์สจะมาอัปเดต Product ที่เนิร์สชอบช่วงนี้นิดหน่อยแล้วกัน แล้วก็จะมาแต่งลุคนะคะที่แบบง่ายมากๆให้เพื่อนๆชม เพราะว่าเหมือนคลิปที่แล้วแล้วคือเพื่อนๆบอกว่าเป็นลุคที่ดูสุขภาพดีมากๆเลยแล้วแบบเนิร์สแต่งน้อยมากทุกคนเนิร์สก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูว่าเนิร์สใช้อะไรบ้าง แล้วก็ถือโอกาสอัปเดต Product ที่เนิร์สใช้แล้วชอบในช่วงนี้เพื่อนๆฟังไปเลยพร้อมๆกันนะคะ จะบอกว่ามันแต่งไม่ยากเลยแล้วคือเนิร์สรู้สึกว่าช่วงหลังๆอะเนิร์สไม่ค่อยได้แต่งหน้าหนักๆเท่าไหร่นะคะ อาจจะด้วยหลายๆอย่างเรายุ่งเราเอ่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นลุคที่เนิร์สใช้แต่งง่ายๆ ให้ออกไปข้างนอกมันดูไม่โทรมอะคือเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็น makeup no makeup หรอก แต่ว่าพอแต่งแล้วแบบได้รับคำชมเยอะเหมือนกันนะ เพื่อนก็ชมว่าแบบ วันนี้ดูน่ารักแปลกๆอะไรเงี้ยแบบน่ารักจริง ๆ เพื่อนผู้ชายก็ชมว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ดูน่ารักอะไรเงี้ยดูแบบเราไม่ได้แต่งหน้าเยอะแล้วมันดูน่ารักดู natural อะไรอย่างงี้นะกลายเป็นว่าคนอื่นชอบเฉย เดี๋ยววันนี้จะมาแต่งให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าเนยใช้ product อะไรบ้างนะคะ จะบอกว่า item ที่แต่งในลุคนี้เนยรู้สึกว่ามัน must have นะแล้วก็เหมาะมากเลยที่จะใช้ในวันง่ายๆ สบายๆนะคะ เพราะว่าจริงๆลุคนี้เนยรู้สึกว่าถ้าใครที่ไม่ได้ชอบแต่งหน้าเยอะมาก มันเป็นลุคที่เหมาะมากๆเลยอะที่จะแบบมี product พวกนี้แล้วก็แต่งไปเลยทุกวันอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆ primer เนยไม่ได้ serious มากนะคะ แต่ว่าเนยจะมาใช้ Laura Mercier ตัวนี้นะคะ เป็น hydrating ไปก่อนเนยลง skin care อะไรเรียบร้อยแล้วแหละ
Spaceship, now I'm a space cadet. Big white mansion in my habitat. Ain't a lot of sticks.
จากนั้นนะคะเนิร์ดอะจะมาใช้ตัว tinted moisturizer นะคะจาก Laura Mercier อันนี้เนิร์ดอะชอบมากเพราะว่าใช้ในวันสบายๆ กระจายแสงได้ดี คือตัวนี้มันไม่ใช่รองพื้นนะ จะใช้ base ที่ทำให้ผิวมัน bright up ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ช่วยกระจายแสงให้ใบหน้านะคะ แต่เนิร์ดชอบอันนี้เพราะว่าอันนี้เป็นรุ่น oil free เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความคุมมันระดับหนึ่งแต่ไม่ได้คุมเยอะนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะทาให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าหลังๆมาเนิร์ดไม่ค่อยใช้รองพื้นแล้วเพราะว่าไม่ชอบอะไรที่มันมีความหนักหน้า จะใช้ก็ต่อเมื่อเหมือนเราต้องการไปงานที่จริงจังจริงๆ คือทาไปเห็นป่ะทุกคนคือด้วยความที่มันไม่ใช่รองพื้น แต่มันมีความช่วยแบบกลบรอยนิดนึงคล้ายๆ CC คล้ายๆ CC อะแต่ทาปุ๊บเห็นว่ากระจายแสงดีมาก ถ้าเทียบกับข้างนี้ เนิร์ดใช้เบอร์นูดนะคะ เข้ากับสีผิวเนิร์ดมาก ส่วนตัวเนิร์ดมองว่าใช้ได้ทั้งแปรงและมือ แต่ว่าพอใช้กับมือก็จะได้ feel แบบว่า look natural ขึ้นมาหน่อย ถ้าใช้กับแปรงอาจจะต้องใช้เยอะ ถ้าใช้ไม่ถูกอาจจะมีสิทธิ์เป็นคราบเนิร์ดว่าใช้มือปลอดภัยสุด ต่อมาคอนซีลเลอร์นะคะ อย่างที่บอกปกติเนิร์ดจะชอบใช้ NARS นะ แต่ว่าอันเนี้ยเนิร์ดลองใช้ Dior แล้วก็ชอบเหมือนกันนะคะ อันนี้จะสีสว่างขึ้นมาหน่อย เขาเรียกว่าเป็นรุ่น Flash Perfect Concealer เพราะฉะนั้นบางจุดเนิร์ดรู้สึกว่าทาไปมันจะเหมือน เอ๊ะมันมีความกระจายแสง มันมีshimmer ที่แบบละเอียดโคตรๆอยู่ในนั้นหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่แบบบางทีเราใช้แล้วเรารู้สึกแบบนั้นนะมันจะมีจุดที่แบบ เอ๊ะ เหมือนเขาผสม glitter หรือเปล่าวันเนี้ย แต่โดยรวมคือโอเคนะ คือเนิร์ดก็จะใช้แค่นี้เลย คือไม่ได้ต้องการ cover รอยอะไร แค่ทำให้ใต้ตาอะไรเงี้ยมันดู bright ขึ้นนิดนึงนะคะ
Sleeping on these G's is a beanbag.
เนี่ยทุกคนเวลาที่มันกระทบกับแสงนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าแบบเออมันมีความ bright ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนยก็ไม่รู้ว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยมันผสมอะไรหรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวใช้แล้วก็โอเคชอบนะก็เป็นอีก item หนึ่งที่ลองใช้ใหม่แล้วก็ชอบมากนะคะ bronzer ที่ชอบนะคะ อันนี้ Rare Beauty นะคะ สี Happy Soul
Got me going jeans,
รู้สึกเนิร์ดแบบแต่งหน้าคือขาดสิ่งนี้ไม่ได้ รู้สึกว่ามันทำให้หน้าเราแบบมีมิติแบบธรรมชาตินะ บางคนชอบใช้แบบฝุ่น แต่ว่าเนิร์ดชอบใช้ทั้งคู่ แล้วก็แบบครีมคือขาดไม่ได้เลย cream blush ที่ชอบนะคะ No Stick อันนี้ชอบมากใช้ง่ายพกง่าย ปาดเลย สี Beach Babe น่ารัก เนิร์ดว่าอันเนี้ยเหมาะกับทุกสีผิวนะ เพราะว่าเหมาะกับผิวขาวถึงผิวแทนๆ ผิวประมาณเนิร์ดก็กำลังดี คือมันไม่ชมพูไปไม่ส้มไปอะค่ะ
Cool rat. Checking from my fan life is fantastic.
นะคืองานผิวแบบ
I was broke as hell, sleeping on the mattress.
ดูดีเลย แล้วก็เนิร์ดอะต้องการความแบบเหมือนคุมมันนิดนึงนะ เนิร์ดก็จะใช้ Laura Mercier ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วอะเพื่อนๆสามารถใช้ตัวอื่นได้ คือถ้าอยากให้ผิว glow อาจจะใช้ Illuminating Powder อะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ว่าเนิร์ดชอบให้มันคุมมัน เนิร์ดก็จะใช้อันนี้เป็นแบบ translucent แบบ matte ไปเลยนะคะ คือมันไม่ได้ทำให้แบบผิว matte แบบแย่นะทุกคนเนี่ย มันก็ยังมีความ glowy จาก product ที่เราใช้ก่อนหน้านี้อยู่ ซึ่งชอบมาก bronzer แบบ ฝุ่น
Like a hell when nobody happy. Hot shells.
สำหรับคิ้วนะคะ เนยใช้อนาตาเซียนะคะ เนยใช้สีอ่อนระบายหัวคิ้วไปเลยนะ ค่อยๆ ให้มันดูไล่สีค่ะ แล้วก็เนยจะใช้ดินสอบางๆแบบนี้นะคะ เติมหางคิ้วนิดนึงนะคะ ที่มันดูโล้นๆอะไรเงี้ย ให้มันดูแบบเต็มมากขึ้น
This semi automatic. Ran it up by the condo, got a new addict. Now the
เนยจะปัดมาสคาร่าแค่ขนตาบนอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ปัดขนตาล่าง แล้วเนยรู้สึกว่าเออมันดูทำให้ลุคเราดูแบบดูเด็ก ดูน่าเอ็นดูเหมือนแบบเกิดมาฉันก็ขนตางอนเลย blush on นะคะที่ชอบมากทั้ง2สีแล้วก็ชอบปัดคู่กันนะคะ คืออันนี้ Dior Rosy Glow นะคะ สี pink แล้วก็อันนี้เนี่ย Laura Mercier Watermelon นะคะ อันนี้เป็นอะไรที่ควรมีติดบ้านนะ เพราะว่าเป็นสีชมพูที่น่ารักมากเลยอะตอนแรกเนยก็คิดว่าเออเนยอาจจะไม่รอดหรือเปล่าวะสีชมพูโทนนี้ แต่ปรากฏว่าใช้แล้วมันน่ารักมากทุกคน มันจะเหมือนแบบ baby pink
With a V-Lo jean jacket. You can see me even if you had 3D glasses.
เนี่ย น่ารัก แล้วก็ปัดซ้ำด้วย Laura Mercier นะคะ สี Watermelon
Bikini, she from Calabasas. Got a pocket full of blue cheese and some green relish.
เนี่ยมันจะมีความ glow แบบนี้ มันจะมีแบบ dimension ชมพู glow ซึ่งเนยชอบมาก เนยก็จะมาใช้สี Watermelon นะคะ ทาที่หัวตานิดนึง
I'm a psycho for these hundreds, got a cash fetish. I've been studying these hundreds.
ต่อมานะคะเนยจะมาใช้ tint จาก Clarins นะคะ อันนี้เบอร์ 01 เป็นการช่วยให้แบบปากเรามีสีติดทนอะตามสไตล์ tint นะ
Mathematic. And this love make me wanna buy my dedicated.
เราจะใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้แค่นี้พอให้มันมีสี ไฮไลท์ Becca Champagne Pop เหมือนเดิม
Love got me geeked up I don't need a addict.
แล้วก็เนิร์ดจะมาใช้ลิปของ Fenty Skin นะคะ ที่เป็น lip oil ส่วนตัวมองว่าโอเค <laughs> ก็โอเคไม่ได้แบบดีเลิศดีเวอร์แต่ว่ามีสีน่ารัก
Goals let these niggas know we've already.
ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จริงๆลุคนี้เสร็จแล้ว <laughs> ง่ายไหมง่ายมากทุกคนเดี๋ยวเนิร์ดจะไปทำผมนะคะ เพื่อนๆจะได้ดูแบบ finish look ว่ามันเป็นยังไงหลังจากทำผมแล้วมันจะแบบลุคยังไงบ้างนะคะ เนิร์ดก็ไปทำผมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อย่างผมในวันนี้คือเนิร์ดก็คือรวบเลยแล้วก็ปาดเจลนะคะ แล้วก็มัดธรรมดาหางม้าไม่ได้สูงมากประมาณนี้นะคะ อันนี้จริงๆแล้วจะเป็นแบบ casual look ที่เนิร์ดชอบทำมาถามว่าเนิร์ดแบบแคร์เรื่องหน้ากลมอะไรอย่างเงี้ยเนิร์ดก็ไม่ค่อยแคร์เนิร์ดเป็นคนชอบความเหมือนแบบความเนี้ยบความเรียบร้อยนะคะรู้สึกว่าพอเก็บผมอย่างเงี้ยเรา confident เราแบบคือผมเรายาวไงบางทีปล่อยผมเรารู้สึกแบบเออมันยุ่งเหยิงอย่างเงี้ยเนิร์ดไม่ค่อยชอบเนิร์ดก็จะชอบแบบทำทรงประมาณนี้นะคะ ไม่ก็จะเก็บปลายแล้วก็มวยขึ้นไปนะคะ ก็แบบเป็นตามสไตล์เนิร์ดนะคะ คือเนิร์ดชอบทำมาก นี่ก็จะเป็น total look นะคะเพื่อนๆก็จะได้แบบลุคแบบเหมือนยังไง healthy glow นะคะ ไม่เยอะไม่น้อยเกินไป อันนี้คือเนิร์ดชอบมากเลย
Calls on my bitches, we ain't ball capping. Alien feel like I'm living on my own planet. Bought a spaceship, now I'm a space
ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของ TRYON HAUL นะ ก็คือ SHEIN เนี่ยเขาจะมีเซลล์ 88 นะคะ ที่จะถึงนี้เนยก็เลย pick up a few item นะคะ ที่เนยสนใจว่าจะมีแบบ item บาง item ที่รู้สึกว่าเออเนยไม่ค่อยได้ใส่อะไรแบบนี้นะ แล้วก็ลองเลือกมาดีกว่าดูว่ามันจะเข้ากับเราไหมนะคะ สิ่งแรกนะคะที่เนยเลือกมารู้สึกแบบมันน่ารักดีนะคะ ก็คือสร้อยอันนี้นะคะ มันก็จะมีdetail เป็นหมีเป็นเห็ดเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันให้feel แบบ childhood ดีนะคะ เนี่ยเนิร์ดว่ามันเป็น item ที่แบบดูสนุกดีนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่อะไรแบบนี้ไงเมื่อจะเห็นปกติเนิร์ดใส่แต่แบบมินิมอลทองๆนะคะ พอมีแบบนี้รู้สึกว่าเออมันก็น่ารักแปลกๆดีนะคะ เนิร์ดก็เลือกกระเป๋ามา อย่างที่เพื่อนๆรู้เนิร์ดเป็นคนชอบ shoulder bag ใช่ปะเนิร์ดเลือกสิ่งนี้มาแล้วเป็นแบบสีชมพู น่ารักอะเนิร์ดน่าจะได้มีโอกาสได้ใช้ แต่มันน่ารักมากจริงคือเนิร์ดเป็นคนไม่ค่อยมี item สีชมพูทุกคน เพราะว่าสีชมพูเป็นสีแบบกาลากินีของเนิร์ดนะคะ เพราะฉะนั้นเนิร์ดก็จะไม่ค่อยมีสีชมพูติดตู้เลย แต่เวลาจะเลือกชมพูถ้าจะใส่จริงๆอะต้องเลือกที่แบบดีมากๆเลยนะ ไม่งั้นมันจะใส่แล้วเราจะหมองมีสายมาให้ข้างในแบบนี้ ไม่เคยใส่อะไรแบบนี้เลยนะคะ นี่ดูอย่างนี้detail มันดูแปลกๆนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเนิร์ดจะมาลองกับตัวให้ดูดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเออมันเป็น item ที่น่าสนใจดีเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเนิร์ดมากๆเลยแล้วเนิร์ดรู้สึกว่าเออว่ะใส่แล้วมันก็ให้feeling แบบใหม่ๆดีเหมือนกันนะมันคือเสื้อที่เนิร์ดโชว์ไปอะทุกคน คือปกติเนิร์ดเป็นคนไม่ใส่อะไรที่แบบฟรุ้งฟริ้งอะไรแบบนี้เลยค่ะพอใส่แล้วก็รู้สึกแบบเออมันก็ไม่ได้แย่ <laughs> แต่แบบใส่การแสดงได้อยู่นะ เพราะว่าตรงไหล่มันแบบฟรุ้งฟริ้งมาก แล้วก็เนิร์ดเลือก dress chill ๆมานะคะ คือบางทีอะเนิร์ดก็มีmoment chill นะทุกคน บางทีอยู่บ้านอะหรือว่าเวลาไปนวดอย่างเงี้ย เนิร์ดจะไม่ค่อยใส่ชุดที่แบบเยอะๆ ชอบใส่ชุดที่มันถอดง่ายอย่างเงี้ย เนิร์ดก็จะ pick up แบบ dress อะไรง่ายๆ แบบนี้มาใส่นะคะ จริงๆ ไม่ได้แบบสนใจมากว่ามันจะแบบว่าเฮ้ยต้องเป็น dress ที่แบบแฟชั่นเวอร์ๆคือเน้นใส่สบายอะไรเงี้ย ก็เลยลอง up dress ตัวนี้มานะคะ ส่วนตัวเนิร์ดมองว่าแบบความยาวนิดนึงคืออาจจะเป็นเพราะว่าเนิร์ดไม่ค่อยสูงด้วยทุกคน เนิร์ดสูง 151 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีความยาวประมาณนี้นะคะ แต่ก็ใส่ส้นสูงอะไรได้ไม่ติดปัญหาอะไรนะคะ พอใส่แบบ bralette ข้างในแล้วใส่อย่างนี้มันก็ดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะ item ต่อมาได้ feel เหมือนแบบว่าคริสต์มาสเล็กๆนะคะ คือเนิร์ดอะเป็นคนที่ work from home บ่อย แล้วเนิร์ดรู้สึกว่าเนิร์ดเป็นคนใส่เสื้อผ้าอยู่บ้านใส่เสื้อผ้าชิลๆได้ค่อนข้างจะคุ้มมาก เนิร์ดก็ใส่อะไรแบบนี้แหละทุกคนอยู่บ้านนั่งตัดต่อวิดีโอนั่งอัดคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวจะมา TRYON haul เดี๋ยวจะมาทำให้เพิ่มเพราะว่า second package just arrived นะคะ อันนี้น่ารักนะคะ แต่ว่า ผ้าแอบบางต้องใส่ที่ปิดจุกนะ เนิร์ดไม่ได้มีที่ปิดจุกนะคะ แต่ว่าโดยรวมน่ารัก
Calls on my bitches, we ain't ball capping. Alien feel like I'm living on my own planet. On the spaceship.
ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเสื้อลายสกอตนะคะ รู้สึกว่าผ้าแบบนุ่มลื่นดีมาก แต่ไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ใส่นะคะ ก็เลยเลือกมาหน่อยดีกว่า เพราะว่าอย่างนี้จะเลือกไซส์ที่เหมือนแบบ oversize นิดนึงนะสำหรับเนิร์ดปกติถ้าเวลาเลือกอะไรอย่างเงี้ยจะเลือกไซส์ L ไปเลยนะคะ เพราะว่าให้มันเป็นเหมือนแบบเราอยากใส่คลุมอะไรแบบนี้ไง
Big white mansion in my habitat. Aim a lot of sticks like a laser tag. Fuck a rich bitch, having rich sex. Smoke a lot of trees, need a weed plant. But did take a lean where the lean at. Sleeping on these G's is a beanbag. Got me going jeans cause a cool rat. She know she was overseas, they were pan leather. Shop in Tokyo, Japan, they the best ever. Blueberry t-shirt, sleeve vanilla. Hard top, turn the vert, riding anywhere. You ain't gotta bend down, this ain't a propeller. Man, we
สุดท้ายนี้นะคะเนยก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ส่วน item ต่างๆเดี๋ยวเนยจะลิงก์ไว้ให้ที่ช่อง description box นะคะสำหรับวันนี้นะเนยคงต้องลาไปก่อนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
spend the dime, copping Gucci sweater. Said the drippin' niggas drowning, I cannot help 'em. Used to booming out the guys, we are not the devil. Got Colombia ties out of Mexico. Got the best 100 times, still smell dope. Got some pen, feel applying, feel like Velcro. My bitch fine, and love shopping the Rodeo. I be if you don't want copy, it's a day, yo. I ain't stingy, my bro gonna get a pay.